ไปปริ้นมาใหม่ก่อน เพราะว่าช่วงนี้
เราต้องฟังไข่ดิเฮ็ดจังไดย้ายเด็กผัวเฮ็ดจังได
ปิดอันประตูตีเอาอันประตูตีเอา
ป้าดเรามีเสน่ห์อย่างเจ้าคือมากเล่า
เฮ็ดอาหารแซ่บ
โอ้ย <laughs> บัดที่กูนี่นะเห็ดแสบจนไข่ดีบุญไส้กับผมมาแนมบุญไส้กับผมมาแนมทุกคนค่ะยายลักษณ์จากสุรินทร์บอกว่าอยากมีผัวต้องลากไปกินในน้ำนะคะ
ลากไปกินในน้ำถ้ากินบนบกมันหนีได้
ถ้าดิฉันไม่กล้าลากไปกินในน้ำดิฉันก็จะไม่มีผัวดิฉันโอ๊ย สวัสดีค่ะเลิศเลิศค่ะเลิศเลิศค่ะ เลิศเลิศค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้อยู่ตลาดบ้านฟ้าเบอร์มาเช่นะคะอยู่ที่คลองเจ็ดลำลูกกาค่ะพี่น้องค่ะมาพอกับส้มตำในยายลักษณ์อีกพี่น้องค่ะพี่น้องไทยบ้านหนูเองค่ะไทยสุรินทร์พี่น้องค่ะสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างพี่น้องค่ะเราก็ลังขมุกขมิ้นแบบว่าในการตำพี่น้องค่ะจะไม่บอกเล่านะคะเราไปหาแล้วก็เป็นแม่ค้าตำฮงคือกันอันนี้ก็เป็นอีกส้มตำบักฮงอีกหนึ่งร้านพี่น้องค่ะที่แบบว่าไปเจอร้านตำฮงหม่องใดก็จะทายมาลงให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องค่ะอยากจะบอกว่าส้มตำบักฮงบ้านเฮานี่มันอยู่ทุกหม่องทุกแจทุกมุมของกรุงเทพมหานครแล้วก็อยู่จากจังหวัดต่างๆพี่น้องค่ะที่นี่ค่ะอะไรขึ้นเลยค่ะพี่น้องค่ะตำบักฮงเป็นอย่างคือเสียงแหบแถบพี่น้องเพราะว่ามันมันเมื่อยน้ำนะพี่น้อง <laughs> เราซื้อร้านนี้พี่น้องค่ะร้านตำยำรสแซ่บของเมยราจากเมืองสุรินทร์จะเยอะเพื่ออย่างย่าย
ชุมพลบุรี
ชุมพลบุรีค่ะจังหวัดสุรินทร์ค่ะเราพบกับเจลักก่อนเลยค่ะ อ๋ออันนี้คือผัวยายลักบ่นี่ว้ายสวัสดีค่ะยายลัก นี่คือผัวยายลักเฮ็ดจังไดยายเด็กผัวเฮ็ดจังได
ปิดอันประตูตีเอาอันประตูตีเอา
ป้าดเรามีเสน่ห์อย่างเจ้าคือมากเล่า
เฮ็ดอาหารแซ่บ
โอ้ย <laughs> มาที่กูนี่นะเฮ็ดแสบจนไข่ดีบุญไฟกับผมมาแนมบุญไฟกับผมมาแนมมาบุกหายายลักน้องจะเป็นไงยายขายดีบอ
ได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
ได้เรื่อยๆ เอาส้มตำไหมจ๊ะน้องมา
มาจ้า เดี๋ยวเจ๊ต๊อกแต๊กจะตำให้กิน
ไม่ไม่ตามเจ้าตามมาเข้าไปมาถูไห่มาเอาโยกไปคุยกันเลยย่ายโยกไปคุยเออโยกไปกันเอออันนี้ตำไทยนะคะลูกค้าสั่งค่ะสองเม็ดพอไหมคะสองเม็ดพอแต่อย่าคนไทยบ่อย่าเผ็ดหลายเพิ่นว่าคุณกาญจนาตังทรค่ะ คุณกาญจนาเนี่ยจะอยู่ทั้งบ้านหนูคุณเดนี่ฉันคิดว่าเด้ ที่รับสูงคุณดอกพี่น้องค่ะเราตำไทยนะคะเออขายดีบ่ย่ายช่วงนี้
กับพ่อได้แต่ได้เลี้ยงลูกจ้ะ
เออได้ลูกจากคนยายลาก
ได้สองจ้าผู้ชายทั้งคู่
ได้สองผู้ชายหนึ่งเออผู้ชายทั้งคู่บอก
จ้า
ได้สามเลี้ยงผัวน้ำเออ
บ่ผัวเลี้ยงอยู่ค่ะ
เอาผัวเลี้ยงอยู่อุ้ยคือวาสนาเถอะเออ
แต่ก่อนผัวเฮ็ดงานเลี้ยงซุมื้อนี้
เออ
ลงมาลองขายของนำกัน
แมนดีหลายๆย่ายมันเฮาเฮ็ดเองบ่ได้ได้ย่ายบางอย่างเฮามีผัวเฮาต้องใส่ผัว
<laughs> ที่ว่าเจ้าอั่นถ่ายคลิปถ่ายหยังหนูก็ลงไปนำที่หนูบอกว่าหนูอยากเป็นคือเจ๊แต๊กๆเด้นั่นแหม
นะ เอานั่นเจ้านั่นบ่เอาเลิศเออเออข่อยขอแค่มาถ่ายถึงหมองขั้นมาสั่นน่ะ
หนูนี่ล่ะหนู
เอฟ ซี ข่อยเด้อสู่
เอฟ ซี เจ้าโดยตรงเลย
เออคาตาเบาได้เพิ่นสิให้เออ <laughs> ของข่อยเอาตำปลาเด้อแล้วก็ตำปูปลาร้าเอาจัดมาสามตำเลย
เดี๋ยวได้จ้ะ
ตำหงมอสวัสดีจ้า
กะสิยั่วๆคือจังเจ๊ตอกแตกกันตัว
โอ้ยข่อยก็ยั่วอยู่เลยข่อยบอกท่านได้ผัวอยู่ทุกคนค่ะยายลักษณ์จากสุรินทร์บอกว่าอยากมีผัวต้องลากไปกินในน้ำนะคะ
ลากไปกินในน้ำถ้ากินบนบกมันหนีได้
ถ้าดิฉันไม่กล้าลากไปกินในน้ำดิฉันก็จะไม่มีผัวดิฉันโอ้ย
<laughs> ถ้ากินบนบกถ้ากินบนบกมันหนีได้จ้า
ดิฉันปวดหัวค่ะพี่น้องค่ะ
ถ้ากินบนบกมันหนีได้นะคะ
แมนอ่านะคะ
เราต้องลากไปกินในน้ำค่ะ
น่าสิขายดีกว่ามูเพราะว่ามื้อนี้ร้านอื่นเขาหยุดเบิดตำรวจมาแล้ว แมนบอ
มีอยู่ร้านเดียวติ
เอาบอบอหลายร้านอยู่เขาหยุดพี่น้องค่ะตำหงสองโคกพันเขาข่อยจะให้เรามื้อนี้เป็นกำลังใจขวัญถุงให้เรา
ข่อยเพิ่งเอาลูกน้อยไปไว้บ้านได้นี่
เอาบอเออ
เพิ่งกลับขึ้นมาขายได้สองมื้อ
เจ้าเสื้อข่อยย้ายข่อยมีกินมีเที่ยวตำบักฮงเลยเจ้าเสื้อข่อยโหลดย้าย
ก็สั่นข่อยสิไปคอมเมนต์เจ้าสิว่าเจ้
เออ
หนูอยากเป็นคือเจ้แท้อยากเฮ็ดจังไดสิได้โยนเส้นบักฮุงขายดีๆคือเจ้
เจ้าก็ขายกุ้งขึ้นมาในจักหน่อยบ่ต้องขายยังทะเลนะคะ
ค่ะใช่ค่ะสี่สิบบาท
เล่ากับข้าอยู่ด้วยนี่แมน
ได้ คันกินน้ำโคกอันนี้ได้
เออ
ไม่โกไปเลย
โอ้ของสัน
ฟันแล้วเนาะ
กูว่าตำเพียนคักๆมือนี่
บ่บ่
อุ้ยเลิศ เลิศนะบูมเนาะแต่เราไม่ได้ชิมเพราะว่ามันอยู่ในตลาดเนาะ
นี่ร้านข้าวโพดเพิ่นเอิ้น
อ่ะบูมบูมฝากฝากหย่อนไปให้น้องเขาหน่อย พี่น้องค่ะมือนี้ก็มีโอกาสได้มาตลาดบ้านฟ้าเมืองมาเช่พี่น้องค่ะก็มาหากับพี่รักนะสมตำนะคะแกเพิ่งขายมาได้ให้ในหลายมือหรอกพี่น้องค่ะจากพี่เอ่อพี่น้องจากทั้งสุรินทร์พี่น้องบ้านหนูเองนะคะพี่น้องค่ะจะในแล้วกะให้กำลังใจฝากพี่น้องเพื่อจะได้มายังตลาดบ้านฟ้าเมืองมาเช่นะคะพี่น้องค่ะนะคะสมตำแม่ยะลากับผัวแล้วกับสิผู้น้อยๆเล่ากับสิแล่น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 พี่น้องค่ะนอกเหนือสิ่งอื่นใดก็ขอส่งพลังกายและก็กำลังใจที่ให้เล่าแบบเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพของหนูเองนะคะอีน้องแล้วเราก็เป็น เอฟ ซี หนูนั่พี่น้องค่ะเราบอกเรามินหนูตลอดแต่เนื่องจากว่าแอดมินหนูเป็นคนตอบนะคะจะได้ก็สู่ๆเลยย่ายจังไหนจะต้องคอยส่งมาอีกนะคะขอให้ยอดขายทะลุทะลวงทะลวงทะลุเลยค่ะแต่แต่มายืนอยู่นี่มือนี่ก็หายก็เป็นนั่งกวักพี่น้องค่ะลูกค้าเขาหลั่นว่าวันว่าไหวจากที่แล้วนอนนั่งหลับพี่น้องค่ะคอยก็เงือดเออฉะนั้นแล้วมือนี่หวยเล่าบ่ท่านแล้วเนาะนะคะ หวยเล่าบ่ท่านแล้วแล้วให้หวยน้ำพี่น้องค่ะมื่อนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่รักเนาะกับผัวเจ้าเด้อขอยไปแล้วเด้อเด้อขายดีๆเป็นกำลังใจแรงใจแรงใจให้อ
เดี๋ยวหนูสิหาโอกาสไปหาอยู่
ืมปังปัง บ่ต้องไปหาใครเดี๋ยวข่อยมาหาก็ได้นะคะพี่น้องค่ะบ๊ายบายเล่นเล่นค่ะเล่นเล่นค่ะ
ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย
เออ
โอเคทดสอบเสียง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอเคพร้อมครับ
พี่น้องค่ะมื่อนี้ก็มีโอกาสหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าสี่สามสอง
ลูกช่องโยจังสี่พี่น้องค่ะ เอา
จ้าสี่สิบจ้า
สี่สิบบาทจ้า
เดี๋ยวหักตังค์ให้ด้วย
ผัวขาโอ้ยสะอ่อนสะอ่อน ไอ้ย่าย พันหนึ่งเป็นกำลังใจ ขายดีๆขายดี